สวัสดีครับพบกับจองลงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมโอ้โหทีนี้แหละครับเรียบร้อยเลย FC ตกมาอย่างกับฟ้ารัวเลยครับทีนี้ตะล่มตะลายเลย สุดยอดครับ นี่ลุงเดียวิ่งมาดีๆนะครับนี่ ช่วงบุญรอดไม่ให้จับกับลุงเดียปล่อยเลย ไม่รู้แต่ละคนอยู่ไหนแล้ว โอ้โหตกหนักเลยครับFC ดู เอ็นดูดีๆจังครับ ดีดี ดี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  ดีดี ดีดี น้อง ดีดีมาเร็วมาลุกออกมาเร็วมาน้ำมาเร็วมา มาเร็วออกมาเร็วมา ออกมาเร็วมา มาเร็วมา ฝนตก เนาะ นี่ไม่ติดอำเภอแล้วนี่น้องอ่ะ นี่เปิดไฟให้ดีๆอยู่นะครับหน้าบ้านโอ้ตกสุดยอดนู่น FC ดูครับผม ฟ้าเป็นน้ำเลยครับ หนักเลยครับ วิ่งมาดีๆก่อนครับผม เนี่ยไม่ไหวกับสงสารนะ รอตรงนี้พอตกตึงน้ำมันไล่เข้าในบ้านนะครับผมนะ น้ำมัน อยู่นี่ก่อนนะ น้องนะ ไม่เอาไม่เอาอย่าเรียกเอา อย่าออกไปนะ เที่ยงกับผม หนักไม่หวากับแต่อย่าตกนาน หนักไม่ว่าแต่อย่าตกนาน นี่ดีนะครับลุงเดีย ต้อยรถปอเอกให้ทายมันต่ำลงนิดนะครับผมอย่าให้น้ำมันกั้งนะครับน้ำมันไหลลงนะครับ เริ่มเบาแล้วครับแต่ว่ามืดจัง FC ดูเอาเองนะครับ ปานางติดอยู่ในซุ้มหน้าบ้านนะครับนู่นกลางร่มอยู่ปานาง ไอ้หมูปิดซุ้มแล้วนะครับนู่นปานาง มองไม่เห็นกับฝนเกิน โอ้สุดยอดเกิน ไปเข้าไปตรงนั้นแห้งนะโอ้ยนั่นดูยัง จะให้พอทำเพื่อดีๆอ่ะ เหมือนกันพอกระเปียกเหมือนกันเนาะ มาดีๆเนาะต้นนิดนะ ครับนะ ปอเอกมาปอเอกบอกแล้วว่าจะ จัดการหน้าที่อยู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะปอเอกให้เหนื่อยเนาะปอเอกคุยกับลุงเดียแล้วเนาะ เดี๋ยวกลับมา ว่างก็คือ อาจจะจางจังทำของทำไรให้ได้ก็ว่าไปครับ นะอยู่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ตัวบ้านก็ใกล้เสร็จแล้วนะจะมานอนอยู่หน้าบ้านแบบนี้มันก็กระไรอยู่ครับต้นนิดนะดีๆเนาะ เบานิดนึงแล้วฝน ก็ระวังอยู่เรื่อยกับลุงเดียน ก่อนนอนก่อนได้ก็เดินมาดูดีๆนะครับ ไม่ต้องออกไปแล้วนะน้องนะนอน นะไม่ต้องออกไปแล้วอยู่นี่เนาะ ไม่ต้องออกไปแล้ว หยุดแล้วพ้น นนปานางครับ อยู่นั่นแหละดีๆตรงนั้นแหละแห้งสุดแล้ว คือถ้ามันยึดก็ไม่เป็นไรกับผม FC มันจะไม่เล่นเข้ามาในบ้านมันจะไม่ไล่เข้าในหน้าบ้านมากแรงนะครับดีๆก็พอได้นอน มันยังมีส่วนเอง เบาลงแล้วครับ FC นักเลยครับตะกี้ตุ้มเลยครับ
ลงไปตรงนั้นก็
ไอเรื่องประตูหน้าต่างไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนเดี๋ยวว่าลุงเดียเอาอาหารให้แผลก็ลุงเดียเช็คดูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ประตูหน้าต่างปิดหมดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าช่างเข้ามาทำงานนี่คือลุงเดียต้องดูหมดอันตรายครับผมมันจะได้บางทีช่างลืมไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจนะครับบางทีเขาลืม อาจจะเป็นไม่หมดถึงเราอยู่บ้านนะครับเราก็ต้องดูแล เนาะ ลุงเดียเช็คหมดแล้วเนาะไม่มี ชั้นบนชั้นไรก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ FC ถ้าว่าเราลืมปิดนี่เรียบร้อยเลยแล้วครับ เพราะว่าฝนมันสาดนะครับ ฝนมาทางหลังบ้านนะครับ ไปด้านหน้า อุ้ยหน้าไม่มีทิศมาอีก นู่นครับ นั่นมันมาจากด้านหลังนะครับ มีทิศมาอีกรอบนึงอีกครับ ได้ยินเสียงไหมครับ FC โอ้ มาอีกแล้วครับ FC เนาะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยว ฝนมาอีกละรอบนึงแล้วด้านหลัง มาอีกมาอีกตุ้มอีก ปะนางระวังเด้อมาอีกรอบนึงอีกนู่นมาแล้ว ได้ยินเสียงมาแล้วครับนั่นนะครับเห็นไหมครับ FC เริ่มมาแล้ว โอ้ ต้นไหนนะดีๆนะมันหน้าฝนลูกนะ นะครับน้องนะ <laughs> เดี๋ยว เดวายน้องไปเที่ยวนอนเล่นอยู่ใต้แคร่นะครับมันไม่ได้น้องนะ เข้าใจไหม อยู่ที่พื้นตรงนี้ดีกว่าเข้าใจไหม อยากลอยอยู่แต่ว่าฝนไม่ตก แต่ก็ไม่อยากลอยน้องอยู่ดีบอกว่าน้องตองแกตั้งบนรถมันชวนเล่น นะ น้องต้องรู้ตัวน้องต้องปักป้อนเข้าใจไหม รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะ แป๊บนะเดี๋ยวพอรอง เอาไม้รองให้นิดนะแป้งกัดตามหน้าเนาะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ รองเป็นนักนะครับรองให้ขึ้นสูงนะครับ โอเค นอนสบายแล้ว โอเค เอานะน้องนะ นี่แล้วก็เอาเสื้อกันนะครับย้ายลมเลย ละอองฝนนะครับ โอเคนะดีๆบุญรอดมาเร็วมา มาเร็วมา มาเร็วมา มานอนนี่มาดูกับ FC มันเหมือนพอมันครับ ไม่ใช่มันกลัวนะครับกับฝน FC ไม่ต้องตกใจนะครับ บุญรอดมันเอาตัวมันฉลาดกับมันรู้ตัวมันเอาตัวรอดครับ ว่ามันต้องหลบฝนตรงไหนมันมาตัวไม่ใจเปียกครับ ลุงเดียตึงปล่อยเขานะครับบุญรอดแต่ดีๆน้องก็ไม่เป็นนะครับ นี่ โอเคครับ นอนแล้ว สบายแล้วแสดงว่าดีๆนอนได้แล้วฮะ <laughs> นอนนะ บุญรอดไปแล้วครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะพ้นหยุดแล้วครับผม แต่ก็ยังมืดเนาะ มืดโอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้โหป่านี้ครับผม เฟรดยังมาเฟรดมาเฟรด เฟรดเฟรดมาส่งของอยู่เลยครับผม โอเคครับผม ครับคลิปนี้แค่นี้ครับ บุญรอดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับน้องเอาตัวรอด ส้มจือก็ครับ เข้าไปด้านในเลยครับ มาตรงข้องนะครับมาตรงข้องนั่น ตัวไม่เปียกนิดเดียวเห็นไหมครับความฉลาดของบุญรอดเขารู้จักลบรู้จักลีกนะครับก็โตแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ FC ไม่ใช่ว่าลุงเดียแบบนั้นแบบนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอาคลิปนี้แค่นี้ครับเดี๋ยวไปรับกล้องก่อนนะครับกล้องมาส่งบ้านน้องอุ๋งอิงเนาะ